11 จุดกางเต็นท์ติดทะเลใกล้กรุงนะครับ มาดูนะครับวันนี้MuaMarkจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับ ไปกันเลย ที่แรกนะครับ หาดเทียนทะเลชลบุรีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นบ้านพักรับรองนะครับ หน่วยบัญชาการต่อสู้ทางอากาศยานนะครับ แล้วก็รักษาชายฝั่ง ซึ่งเปิดให้เรานะครับเข้าใช้บริการได้นะครับ มีจุดชมวิวสวยๆงามๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะก็เป็นสถานที่ที่ใช้ในการท่องเที่ยวแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับ ถ้าจะเอาเต็นท์ไปตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะครับ200 บาทต่อคืนนะครับผมแต่ว่าต้องนำเต็นท์มาเองนะครับ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีให้นั่นเองครับผม ที่ที่2นะครับคือหาดบางเกตเพชรบุรีนะครับ ซึ่งอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จุดกางเต็นท์ริมหาดบ้านบางเกต ตรงจุดนี้นะครับอยู่ที่ชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรี โดยสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่เดินทางที่สะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ไกลจากชายหาดชะอำนะครับ เป็นสถานที่ที่มีอากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะมีปลั๊กไฟให้ใช้ ห้องน้ำก็มีความสะอาดนะครับ แล้วก็เดินทางง่ายมากนะครับ จากกรุงเทพเนี่ยเดินทางมาถึงจุดนี้เนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงเท่านั้นเองครับผม แล้วMuaMarkก็รวบรวมข้อมูลมาให้แล้วด้วยนะครับ ที่ต่อมานะครับคืออ่าวกระทิงนะครับ จันทบุรีนะครับ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในเขตเขาแหลมสิงห์นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับที่แห่งนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยครับการเดินทางมาที่แห่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะคือแบบแนวครอบครัวนะครับ แนวคู่รักนักท่องเที่ยวสายกางเต็นท์เนี่ยก็นิยมที่จะเดินทางมาที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็มาปักเต็นท์แล้วก็กางเต็นท์กันที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ แล้วก็มีความสวยงามในแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับอ้ออีกเรื่องนึงต้องระวังลิงด้วยนะครับ ที่ต่อมานะครับคือ Slow Life Camping นะครับ อันนี้ตั้งอยู่ที่หาดนภาธาราภิรมย์นะครับ อยู่ที่อู่ตะเภาสัตหีบ ถือเป็นชายหาดที่เงียบสงบอีกที่หนึ่งครับ ติดกับป่าชายเลนเหมาะแก่การพักผ่อนปิ้งย่างตกปลาพายเรือนั่งดื่มนะครับ ซึ่งทำให้เราได้รับบรรยากาศดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ภายในเต็นท์ที่พักเนี่ยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับ เราสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายมากเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปอีกนิดนึงนะครับว่าที่นี่เนี่ยรับรองว่าใครได้มานอนรับรองเปิดประสบการณ์ใหม่เลยละครับ ที่ต่อมานะครับคือหาดนภาธาราภิรมย์นะครับ อันนี้เป็นหาดที่ EOD นะครับ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์นะครับที่อยู่บริเวณของหาดนะครับอยู่ในเขตของการดูแลกองบินทหารเรือนะครับ สนามบินอู่ตะเภา ซึ่งเราสามารถที่จะเตรียมแก๊สนะครับในการปรุงอาหารได้ แล้วก็ที่นี่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับผม ที่ต่อมานะครับเป็นหาดสอนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นหาดที่อยู่ในค่ายทหารนะครับซึ่งค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการให้ชาวต่างชาติเข้ามานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการจะมาพักที่แห่งนี้นะครับต้องเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของปลั๊กพ่วงนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ปลั๊กพ่วงได้นะครับแต่ว่าเราต้องแบกมาเองนะครับซึ่งถือเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ให้ในเรื่องของความสะดวกสบายกับเราได้ทีเดียวนะครับผม ถ้ายังไงลองแวะมากันนะครับ อันต่อมานะครับเป็นหาดบ้านทางสายประจวบนะครับเป็นท่องเที่ยวสไตล์แบบทางสายนะครับสบายกระเป๋านะครับตรงจุดนี้เนี่ยเราจะเสียค่าที่พัก200 บาทเท่านั้นเองครับก็หลับสบายที่แถวชายเลได้แล้วนะครับรวมไปถึงนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเต็นท์นะครับเรานำมาเองนะครับเราอาจจะต้องจ่ายค่าการนำเต็นท์เข้ามากางนะครับซึ่งตรงจุดนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าบรรยากาศสวยแล้วก็เที่ยวง่ายๆมากเลยครับผมลองเข้ามาแล้วจะติดใจนะครับเราสามารถเข้ามาดูตรงพื้นที่นี้แล้วสัมผัสบรรยากาศได้เลยครับ อีกที่หนึ่งนะครับคือหาดวรรณกรประจวบนะครับซึ่งถือเป็นอีกหาดหนึ่งนะครับที่แจ้งก่อนเลยนะครับว่าการจะเข้าอุทยานตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีการจองก่อนนะครับในแอปพลิเคชัน QQ นะครับโดยระบุวันที่และผู้ร่วมทางนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้จองไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถเข้ามาได้นะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยเพราะว่าถือว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของการเข้ามาใช้บริการมากๆเลยนะครับแต่ที่นี่นะครับต้องบอกก่อนนิดนึงครับว่ามันสวยงามแล้วก็ดีมากๆเลยละครับ ที่ต่อมานะครับคือหาดสามพระยานะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตรงจุดนี้นะครับต้องแจ้งก่อนอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ที่แล้วเลยนะครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามานะครับเราสามารถที่จะกางเต็นท์ได้เลยนะครับโดยที่เราสามารถเป็นลักษณะเช่าก็ได้นะครับหรือว่าเราแบกเต็นท์มาเองก็ได้เขาจะมีลานไว้ให้นะครับ ที่ต่อมานะครับคือสวนวังแก้วระยองนะครับซึ่งถือเป็นอีกจุดหนึ่งลานกางเต็นท์นะครับที่บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลยละครับแถมไม่พอนะครับที่นี่ยังมีในเรื่องของการให้ใช้ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่เราให้เช่าเตาปิ้งย่างนะครับชุดละ300 บาทพร้อมถ่าน ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่เหมาะสำหรับการกางเต็นท์มากๆเลยละครับผม ที่ต่อมานะครับอุทยานเขาแหลมหญ้าระยองนะครับตรงจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นที่กางเต็นท์นะครับอยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยนะครับตรงจุดนี้นะครับบรรยากาศนะครับน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง ใกล้ชิดกับทะเลได้มากที่สุดเลยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของตรงจุดนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของตำนานนะครับใช้คำว่าตำนานแล้วกันนะครับก็ที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือในเรื่องวรรณคดีในเรื่องของพระอภัยมณีนะครับผมแล้วก็เรื่องของเกาะแก้วพิสดารนะครับใครที่มาตรงนี้จะรู้สึกถึงการพักผ่อนแล้วก็เติมพลังชีวิตอย่างมีความสุขเลยล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้โมมาด้วยนะครับสวัสดีครับ